เป็นเวลากว่า 1 ปีแล้วที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 ยังคงมีผลกระทบต่อทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยที่มีการกลับมาแพร่ระบาดระลอกใหม่ในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ส่งผลให้ในขณะนี้มีผู้ป่วยติดเชื้อสะสมมากยิ่งขึ้น สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ขอเน้นย้ำประชาชนไม่ประมาท การ์ดอย่าตก ปฏิบัติตามมาตรการกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ด้วยข้อปฏิบัติ 9 ข้อง่ายๆ เพื่อช่วยกันลดความเสี่ยงของการติดเชื้อโควิด -19 1. ก่อนออกจากบ้านทุกครั้งให้สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า 2. ล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่และน้ำ หรือเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ 3. อาบน้ำทันทีเมื่อกลับถึงบ้าน 4. เว้นระยะห่างจากผู้อื่น 1-2 เมตร 5. หลีกเลี่ยงสถานที่แออัด 6. ไม่อยู่ใกล้ผู้ป่วยไอ จาม 7. รับประทานอาหารปรุงสุกใหม่ 8. หมั่นทำความสะอาดพื้นผิววัสดุที่มีการสัมผัสบ่อย และ 9. ไม่ใช้ของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น เพียงเท่านี้ก็สามารถป้องกันและลดการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 ได้ และที่สำคัญควรหมั่นสังเกตตนเอง ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย และอย่าลืมสแกนไทยชนะทุกครั้งที่ใช้บริการสถานที่สาธารณะต่างๆ ปีใหม่นี้เริ่มต้นใช้วิถีชีวิตใหม่แบบ New normal ขอให้ทุกคนปลอดภัยด้วยความห่วงใยจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา